สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราเรียนรู้จงเรียนรู้กฎหมายให้เข้าใจจากพระธรรมเนหะมีย์บทที่แปดข้อที่เก้า ถึงข้อสิบสอง
พระธรรมเนหะมีย์บทที่แปด ข้อเก้าถึงสิบสอง และเนหะมีย์ที่เป็นผู้ว่าราชการ และเอสราปุโรหิตและธรรมาจารย์ และคนเลวี ผู้สอนประชาชนได้พูดกับประชาชนทั้งปวงว่า วันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าของท่านทั้งหลาย อย่าคร่ำครวญหรือร้องไห้ เพราะประชาชนได้ร้องไห้ เมื่อเขาได้ยินถ้อยคำของธรรมบัญญัติ แล้วท่านพูดกับเขาทั้งหลายว่า ไปเถิด ไปรับประทานไขมัน และดื่มน้ำหวาน และส่งส่วนอาหารไปให้คนที่ไม่มีอะไรเตรียมไว้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อย่าโศกเศร้าเลย เพราะความชื่นบานของตนในพระเจ้าเป็นกำลังของท่าน บรรดาคนเลวีจึงให้ประชาชนเงียบ กล่าวว่า จงนิ่งเสีย เพราะวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์ อย่าทุกโศกเลย และประชาชนทั้งปวงจึงไปกินและดื่ม และส่งส่วนอาหาร เปรมปรีกันเป็นที่ยิ่ง เพราะเขาทั้งหลายเข้าใจถ้อยคำซึ่งประกาศให้เขาฟังนั้น
เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ชุมชนของพระเจ้าก็มีกฎกติกาในการใช้ชีวิตด้วยกัน นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นปัญหาซึ่งทิ้งท้ายไว้เมื่อ ที่ผ่านมาคือว่าการ ทำความเข้าใจ นะครับ การเรียนรู้กฎหมายแล้วรู้ว่ามีกฎหมายแล้วสิ่งสำคัญที่ตามมาคือการทำความเข้าใจ เราต้อง เข้าใจกฎกติกาหรือกฎหมายที่เรา ใช้ร่วมกัน นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทำไมคริสเตียนต้องศึกษาพระคัมภีร์ การศึกษาทำให้เกิดความเข้าใจเมื่อเกิดความเข้าใจก็สามารถนำมาปฏิบัติต่อกันและกัน <coughs> อย่างถูกต้อง <coughs> ตามกติกาหรือว่าอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเมื่อมีกฎหมายแล้วจำเป็นต้องมีการสอน ก่อนหน้านี้เมื่อมีประกาศกฎหมายเสร็จแล้วเขาไม่แค่ประกาศและอ่านให้ฟังแต่มีคนสอนทำให้เกิดความเข้าใจอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ เอ่อ บ้านเราเมืองเราอาจจะมีปัญหาหนึ่งเพราะว่าโดยโดยเหตุผลใดก็ตามแต่นะครับ เราไม่มีการสอน เรื่องกฎหมายการใช้กฎหมาย ยิ่งรุ่นนี้สมัยปัจจุบันนี้ยิ่งไม่มีเลย เขาบอกว่าไปอ่านเองได้ก็ถูกไปอ่านเองได้แต่ว่า มันไม่เข้าใจนะ เคยยินคำพูดนี้ไหมภาษากฎหมาย <laughs> ภาษากฎหมายแปลความอะไร มันต้องมีการแปลความอ่ะมันกำลังสื่อสารว่าอะไรแบบไหนอย่างไรฉะนั้น เอสราทีมงานเนี่ยมีนะ ก็พยายามอธิบายเมื่ออ่านแล้วก็อธิบายให้กับให้กับประชาชนฟังว่าข้อนี้ตอนนี้มันหมายความว่าอะไรแบบไหนอย่างไรผมก็ชอบสมัยก่อนนะที่ ถึงแม้เราไม่ได้อ่านกฎหมายโดยตรงแต่เรามีหนังสือเล่มหนึ่งที่เด็กต้องเรียนคือว่าหน้าที่พลเมือง นะฮะหน้าที่พลเมืองเนี่ยต้องทำอะไรบ้างมันเป็นกฎหมายอย่างหนึ่ง นะที่ต้องรู้ต้องทำความเข้าใจอย่างน้อยหลักคร่าวๆที่เหลืออาจจะต้องไปไป อ่านเองศึกษาเองไปฟังจากผู้รู้อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญว่าแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นต้องรู้ นั้นชนชาติอิสราเอลก็เมื่อเขามีการอธิบายก็เกิดความเข้าใจ นะเกิดความเข้าใจเมื่อเกิดความเข้าใจก็เกิดความเห็นคุณค่า ของกฎหมาย นะฮะกฎหมายที่เราใช้ทุกวันนี้เราเห็นคุณค่าของมันหรือว่ามีไว้เพื่อกลัวเฉย นะฮะ เพราะกฎหมายทุกกฎหมายเนี่ยมีมีเป้าหมายนะเป้าหมายเป้าหมายส่วนใหญ่คือการเสริมสร้าง นะฮะการเสริมสร้างจริงๆแล้วกฎหมายทุกประเทศเนี่ย ที่ถูกร่างขึ้นมาบนพื้นฐานของหลักจริยธรรมที่เราเรียกว่าหลักศาสนา อาจจะเอามาโดยตรงหรือเอาหลักการมาใช้ก็ตามแต่ นะบางประเทศก็ใช้เลย คู่มือพระคัมภีร์เนี่ยภาษาคริสเตียนนะเอามันเป็นอะไรกฎหมาย ใช้กับชีวิตและใช้กับบ้านเมืองไปในตัวเสร็จอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่มองเห็นแต่ต้องมีการอธิบายความให้เกิดความเข้าใจการเข้าใจจะนำมาซึ่งคุณค่า การไม่เข้าใจกฎหมายก็จะเห็นว่าเป็นภาระหนัก แต่ถ้าเราเข้าใจกฎหมายแท้จริงว่ากฎหมายถูกตราไว้เขียนไว้เพื่ออะไรแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันทำให้เราคุณค่าเมื่อเราศึกษาพระคำของพระเจ้า แล้วเราเข้าใจพระธรรมของพระเจ้าเราจะเกิดเห็นคุณค่าในพระคำของพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาได้เพียงอ่านขาดความเข้าใจ พระคัมภีร์อาจจะเป็นภาระหนักของเรา ที่เราต้องแบก เพราะเราไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเข้าใจเราจะมีความชื่นชมดีประชาชนเซนเมื่อไรเมื่อเข้าใจแล้วก็ร้องไห้นะครับร้องไห้นะฮะเพราะว่าตอนท้ายบอกเขาร้องไห้ไม่ใช่เพราะเสียใจนะร้องไห้เปรมปรีเป็นยิ่งเพราะเขาทั้งหลายเข้าใจถ้อยคำซึ่งประกาศให้เขาฟังนั้น นะฮะการเข้าใจทำให้คุณค่าและทำให้เกิดความชื่นชมดีว่าโอเคนะฮะเรารู้แล้วกฎหมายมีไว้เพื่ออะไรแบบไหนอย่างไรพระเจ้ามีวัตถุประสงค์กับเราแบบไหนตามพระคำของพระองค์และเมื่อเราทำความเข้าใจรู้ว่าเมื่อเราทำตามนั้น มันเป็นพร การทำกฎตามกฎหมายมันเป็นประโยชน์กับเรา การทำตามกฎหมายมันเป็นประโยชน์ของส่วนรวมการทำกฎหมายทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขและเกิดความสงบสุขการทำตามพระคัมภีร์เราจะรับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าตามที่พระเจ้าเขียนเอาไว้การทำตามพระคัมภีร์ด้วยความเข้าใจทำให้รู้ว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่ สิ่งดีที่เจ้าวางไว้กับเราไม่ใช่เป็นภาระของเราพระคัมภีร์ไม่ใช่ภาระหนักสำหรับเราแต่พระคัมภีร์มีไว้เพื่อบอกว่าเรามีพระพรตรงไหนบ้างแบบไหนอย่างไรและจะนำมาใช้กับชีวิตเราได้แบบไหนเมื่อเราเข้าใจก็เกิดความเปรมปรีและก็ดีใจที่เรามีพระคำพระเจ้าใช้ในการดำเนินชีวิตร่วมกันหลายฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ที่หลงหลายมีพระคำพระเจ้าใช้ในการดำเนินชีวิตส่วนตัวและส่วนรวมขอบพระคุณพระองค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกันและกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านมีความรู้ความเข้าใจในกฎกติกาที่ท่านยึดถือมากน้อยเพียงใด เพราะเหตุใด
ข้อคิด สำหรับวันนี้นะครับ การที่เรารู้เราเข้าใจ ในสิ่งที่เรายึดถือ ทำให้เห็นคุณค่าและชื่นใจ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ